นี่พี่น้องครับผม
บ่ขมได้นี่
ผมเลย ไปนะไปพูด มันมีปาด เอาต่อผมโอ้ มามูลหลายเลย สวัสดีครับผมจินสารมันเกิดคนปัวครับผม
สวัสดีครับพันสมบูรณ์อิสระวันเกิดคนภูวัวครับผม
เนี่ยพี่น้องครับผม เอาพอสมบูรณ์
เอาไหมฮะ
เนี่ยพี่น้องครับผมโอ้ ยังมาเป็นจนเมื่อย
เห็นดิ สองดอก
มา นี่ดิ โอ้ย รุด โอ้ยเห็ดน้อยเฮ้ พี่น้องครับผม
สองดอก
น้อยเนาะ
น้อย
เอามาถึงเจ้าของพ่อของเจ้าของน้อยๆเฮ้
ของง่ายเข้าไปเป็นก้อนเลย
ของใหญ่เข้าไปเป็นก้อนเลย โอ้ ไป เมื่อยปนี้พี่น้องครับผม
ไปเรื่อยๆ
มาจนเที่ยงจนจะเที่ยงเลยมา นี่
ข้างหน้า
มันก็หน่อยแท้ หลอดเอ็ดแหลกอยู่โอ้ย อีตนซาเทศเด้เนาะไม่เป็นพันบ่งบ่สมบูรณ์ เป็นพันบ่ง
พันน้อย
เนาะ น้อยเฮ้ช่วงเขาเอาที่แรกขึ้นช่วงใหญ่อยู่ พันใหญ่เนาะนะ
พันน้อยออกน้ำหลัง
แม่นบ่ โอ้ เดี๋ยวกินก้อนหลอนแก่นนะ โอ้สองดอก
นี่เป็นดอกนึง
นี่นะครับผมโอ้อยู่น้ำหองตัวนี้
น้ำหองนี่
นี่พี่น้องครับผม
พี่น้องเอ้ย
ผึ่งเหลืองผึ่งเหลือง
เอาไปเลยไปเลย
เอาเฮ็ดผึ่งเอาโลด
ไม่ให้ผึ่ง ใส่ โอ้ยเป็นแม่นละหนานาละมันคัก
โอ้คักนะฮะ นี่น้ำห้องนี่บ่
เอาเลยเอาเลยนั่นละได้การแล้วนะ
แม่นเบิด
เหลืองออกนะ
นี่บ่
โอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำห้อง
ได้ละ เก็บเลย โอ้นี่เถ่าแล้วบ่
จังหวะเถ่าบ่เถ่า
เอาไปก่อนเลย
แม่นบ่
อันนี้
โอ้พอดีซ้ำนี่
ทำให้เต็มตะกร้าเลยพ่อที
บอกไป คันได้เสื้อถุงนั้นบ่อยากทิ่มเด้
อันนี้เฮ็ดหยังวะ
เสื้อถุงใส่กระตาบ่มันเถ่าแล้ว
มันอันนั้นเด้เนาะ
ลาเป็นลา
เป็นลาเนาะ เอาเถ่าเขาเอาไปก่อนเลยอะ
เอาไปก่อน
อีมันบ่ได้เนาะ
เถ่าแล้วนะฮะ เออเอาได้อยู่
ได้อยู่
เอา โอ้ยพอจะของหน่อยๆไป
โอ้โหของใหญ่เลย โอ้ย
บ่ของใหญ่อยู่อัน ของใหญ่มันอยู่นำเจ้าของอยู่แล้วว่าซั่น สร้างว่าแต่ที เดี๋ยว เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้ย
โอ้ เห็ดอันนี้มันขึ้นออก
เนี่ยเน่าเลยดอกนี้
ดอกนั้นเน่าแล้ว
ดอกนี้เน่าเลยพี่น้องครับผม ดอกยังงามยังงามอยู่ เคลียร์เบิ่งมีเด้ ดอกอันลูกมันนะ นี่
เห็ดเอิ้นเห็ดหยังก็เห็ดไข่
เออ เห็ดไข่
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 เออ เป็นราคาเด้เห็ดอันนี้
เป็นราคาเนาะ มันก็แซ่บอยู่ มันอันมาเกิดอยู่ฮ่มหยังนี่
โลหนึ่ง 400-500
ฮ่มกอ
ฮะ
มันเกิดอยู่ฮ่มกอเหรอเห็ดนี่
โอ้ย บ่ได้
เมื่อยไปนั่นเนอะ
ออกกำลังกายเลย
ไป พ่อสมุน
นี่ นี่
ไป เอาผู้ใดเพิ่นมากลนนั่น เอาแมงจีนูน
ใส่
เด้
บ่แม่นแมงจีนูน เห็ดกลนๆ เลย
เอาเอียงกลนซะ
ฮอยแล่น
ฮอยแล่นกลน
เฒ่ามัน
เฒ่าเบิดบ่
เบิ่งนี่
อันนี้ หืม อันนี้คน
เนี่ย
กวด กวดหยังกวดกิน
โอ้ กวดกินแมงจีนูน สร้างว่าแท้
เออ ดิน ดินแดง
พี่น้องครับผม เฒ่าเบิดอันนี้
นี่เด้ อันนี้พอได้บ่นี่
อันนี้พอได้บ่ฮะ ลองดู
นี่ โอ้ เฒ่าคือกัน
โอ้ อยากเฒ่าอยู่นี่
เอาไปเฮ็ดเสื้อเป็นหยัง
เอาไป ฮะ เอาแต่อันนี้นะ
เฮ้ย
ว่าเอาแต่อันนี้
นี่บ่
เออ ไปเสื้อพี่น้องครับผม บ่ได้ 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 เฒ่า เตะบ่ได้ อันนี้ซะ ฮะ
บ่เห็น
บ่ได้วะ ได้อยู่เด้นี่ เอา มา มันก็เป็น มีอันจังซี่ เป็นเหมือกจังซี่
เออ
เห็ดเหมือก เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้ย ผึ้งแดงพี่น้องครับผม ผึ้งแดงดอกงามๆ อ่อนๆ เลย อื้อหือ นี่พี่น้องครับผม นี่ดอกงามๆ ไปไอ้ด้านมาเก็บแม่ แม่งหลายแท้ พระ มาแม่ มาเก็บแม่
เก็บมาบ่
ฮะ
เก็บมาบ่
บ่ เออ โอ้ย มุนเบิด นี่นะ มาเก็บแม่ ผู้ใดไอ้ลาด แม่นเบิดเลย เพิ่งแดงนี่นะ มาแม่ เอาเนี่ยมาใส่แม่
โอ้ นี่เด้
นี่
เอา
ไป นี่พี่น้องครับผม เอา
เก็บเอา
เก็บเอา พี่เล็กอะ
ครับ โอ้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
เออ ดอกใหญ่เด้ <coughs> ปาดตีนออกว่ามันเลย
เออ
เอาปาดเอาเลย
มันเกิดใหม่ตัว พอแล้ว ดอกน้อยๆ บ่มันดอก
ใส่ดอกนะดอก ไหน อยู่ก็มีอีกบ่
แต่ว่า
นี่เพิ่งหยัง มา คือจังสีไข่อยู่เนาะ ไปเก็บจังสีพี่น้องครับผม เก็บไปเรื่อยๆ นะ โอ้ เพิ่งอิหยังอะนะ
เพิ่งหยัง
ฮะ ไหนเบิ่งดู
เพิ่งหยังเขาเอิ้นฮะ
เพิ่งหยังพี่น้องครับผม เอาออกมาดู เพิ่งหยัง โอ้ เพิ่งขมบ่ เพิ่งบุญ
ขม
เอาลิ้นแจะเบิ่งไงนะ ฮะ โอ้ย ยันขมตัวนี้ ขมบ่วะ ขมหรือหวาน หวาน นี่ดิ ไหน
จักแล้ว
ฮะ โอ้ เห็ดดิน เอาเลย
นี่เห็ดเพิ่งหยังอันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเฝ้า ให้ไปถ่ายกันซะ
ฮะ
โอ้ เอาเลย เห็ดเป็นอันนั้น อันเข่าบ่วะ
อันนี้เห็ดดินบ่นะ
อันนี้เห็ดดินพี่น้องครับผม
เห็ดดิน
ฮะ เห็ดดินพี่น้องครับผม อันนี้ฮะ โอ้ เห็ดขะ เห็ดเข่าบ่ เห็ดเข่าแป้งก็จะว่า
เอาจุลูจิลีเลย
ขาวงามเด้อะ
ขาวขาว ว่ามันสาวซ้ำน้อย เอาหลุดไป
เอา โอ้ เห็ดดินออกพี่น้องครับผม แต่เก่าเห็ดละโงกออกเต็มเลยแถวนี้
ซุ่มเลยครับ มันซุ่ม มันออก เห็ดดินออก
เนี่ยพี่น้องครับผม นี่ดอกน้อยดอกจ้อยแท้ มีแต่จี ยังเป็นจีน้อยๆ อยู่พี่น้องครับผม เห็นไหม ยังกินจีน้อยๆ อยู่นี่ โอ้ จงไว้บ่หือ อันนะ หัวรุดซ้ำ นี่จีน้อยๆ อยู่พี่น้องครับผม เออ มีบ่ จะเหยียบหรือบ่เหยียบ เดี๋ยวมันยังน้อยอยู่พี่น้องครับผม เอาหาไปนี่ละ บ่มีว่าปลานี่เหรอ มีซ้ำดอกน้อยๆ นี่วะเดี๋ยวนี้ โอ้ เหยียบซะเนาะ แห้งน้อยๆ หนึ่ง เอา ไม่ใช่ละ เนี่ยพี่น้องผม ปื้อ ในการ โอ้โห ดอกแดงแป๊ดเลยพี่น้องครับผม แดงแป๊ดงามๆ เลย เอ้า น้อยไหลหลุดมือ โอ้ย สั่นหลายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับผม สั่นหลายก็ดี น่ะ น่ะ ดอกคือคนละสีแท้นี่ เอา นี่นั่นโอ้ นี่ โอ้ ใจหลายเติบเองเนาะ มานี่ เด้ เด้ เห็นนี่บ่ เด้ ดอกหนึ่งอะเด้
เห็นอยู่
มีบ่ทางผู้ยังบ่ได้ไปเลย ฝั่งทางผู้บ่มีบ่ ฝั่งทางผู้ หืม
กลายไปทีนึงเลยนี่
เนื้อย่างไก่ไปทีนึงอันนี้ บ่เห็นหน่อย
จุ่มอยู่นี่
มันเพิ่งเกิดบ่ เนาะ เพิ่งเกิดบางทรง <laughs> เดี๋ยวแล้วยางมาบ่เห็นเนาะ เพิ่งเกิดตัว
อยู่บนหนึ่งอยู่ที่นี่
ใส่ โอ้ เห็ดผึ้งน้อย น้อยบ่
จีอยู่นี่นะ
โอ้ จีอยู่ นี่ มันใส่แล้วดอกแดงเมื่อกี้นี่ บ่แม่นบ่
อันนั้นเป็นจีอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ บ่
มันเป็นจีอยู่
ยังจีให้หน่อยอยู่
จีก็เอาเลย
เอาเลยแหละ แต่มันสิเฒ่าบ่แม่นหยังดอก
มาบัดหน้ากันมื้อก็เฒ่าแหละ
มันเฒ่าเร็วได้เห็ดอันนี้ นี่พี่น้องครับผม เป็นเงาเลยพี่น้องครับผม <laughs> พูดอะ งามขนาดยังวะ เอ้า ดึงเอาจงไว้อันน้อยๆ พี่น้องครับผม ว่าสิเอาเบิดเงานี่บ่แม่นเนาะ บ่ได้เนาะ โอ้โห พี่น้องครับผม เอ้า หลุดซ้ำหัวกันเลย โอ้ยเนาะ นี่มาจิ้มเอา นี่
ปาดเอาเลยบ่
เอา บนหัวหลุดไปเลย โอ้ มันดอกน้อย มันเลยอันหลุดง่ายเนาะ ไปแล้วป่ะ
เบิดแล้วเด้
เด้
นี่อยู่บ่ มา มา
ไป มีอยู่ว่าแถวนี้
จักบ่ได้
เอาเห็ดยายพาดบ่เหรอ เห็ดยายพาดบ่ฮะ ยายประภาส ยายประภาส แม่นี่บอก โอ้ เห็ดแดง เห็ดแดงบ่ เออ นี่ไหม
ดอกต้นนาก็แม่นบ่หั่น
เออ
ตูมก็แม่นบ่หั่น
เออ ปูนยายประภาสอยู่ โอ้ย เออ เออ ตัวห่วย โอ้โห ยังเป็นน้อยๆ อยู่ เบิดละ หลุด เบิดละ เห็ดเผิ้งอิหยังอันนี้ฮะ
เลือกแล้ว ผู้ดอกใหญ่เด้
เอา เอา คือว่าอันปาตีนเนี่ย
ฮะ มีดมา
เออ มีดมา มีดปาตีนเอา นี่นะ
เออ เห็ดเผิ้งหยังพี่น้องอัน
ฮะ นี่ เอา นี่ พี่น้องครับผม เห็ดเผิ้งหยังเนาะ พี่ลึกแต่นี่
เห็ดเผิ้งถ้ำบ่
เลิกแล้ว เห็ดเผิ้ง
ว่า โอ้ พี่น้องครับผม งัดเอาเลย
โอ้ แม่นอีหลี
ฮะ
เห็ดเผิ้งถ้ำ
ดอกใหญ่เนาะ ขาเฮาอีหยังนี่ นี่พี่น้องครับผม เอ๊ะ คนละมุนเนาะ ขาเปลือเลยพี่น้อง
ของใหญ่วะดิ
เออย่างมาแล้วหมุนป่าหมุนดงมาเลย ทำไม มาพ้อของใหญ่ซะนะ
เออ เห็นดิ เห็นดิ อันหนึ่งนะ
ไหน มันบ่อยากเห็นปานใดเด้ คันต้องแนมหาทั่วเด้
นี่ดิ นี่ดิ
เด้ โอ้ ดอกน้อยอันนี้
ดอกน้อยนั่น
มันบ่อยากเห็นปานใดนี่ ดอกน้อยดอกนี้ เนาะ ก็ถือว่าบ่น้อยดอก แต่ว่าสีมันคล้ายใบไม้เนาะ
เออ
โอ้ มันก็อยู่แบบจังซี่เนาะ โอ้ย พ้อหมู่หนึ่งกระต่าหนึ่งเต็มเด้
โอ้ย 10 ดอกก็เต็มเลย
หาเบิ่งเฉยๆ พี่น้องครับผม บ่มีที่ทางนี่ฮะ
โอ้
เอานี่พี่น้องครับผม เอาเก็บเลยกระดาษ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งข้าวก่ำบ่ เอา
เห็ดขม
ฮะ
ขมบ่
บ่ขมเด้ ลอง เดี๋ยวลอง เจ้าลองอันชิมดู
เนาะ
มันบ่ได้ขมเด้
มันตาย
ปาดตีน ปาดตีนนะ
ตายไปฮะ
พี่น้องครับผม อื้อหือ เต็มเลยแถวนี้ เออ บ่ทันกินข้าวนะ เจ้าจำบ่ได้อีกแล้ว
เห็ดที่พ่อลิ้นแจนี่
ลองลิ้นแจดูขมอยู่บ่
บ่ เอามาเทียบกันสองดอก
อันนี้เอาไปไง พุ่นไปพุ่นแม่นเบิดเลยพี่น้องครับผม
ลาดครับ
เนี่ย ไม่เก็บ
มาพ้อแบบใด นี่ อันนี้
มันเฒ่าแล้ว เอาไปเฮ็ดสปอร์มันนี่ เอาอยู่บ่เฮ็ดนี่
เดี๋ยวชิมมันก่อนนะ
กินได้อยู่ ยังไง
โอ้ ก็แฮงเอาแต่เนาะ
ยังไงเนี่ย
ซิมมึงเลยก็แฮงเอาเลย มันหวานเนาะ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำพี่น้องครับผม
เผิ้งข้าวก่ำบ่
เออ
เอาวางมาใส่ อันเห็นบ่ฮะ สับลาบ
เอา เอา เอา
จุ่ม
โอ้ย เดี๋ยว นี่พี่น้องครับผม โอ้ โอ้ อ้อๆ เลยพี่น้องครับผมบัดนี้ โอ้ย อยากมืดจังไง แฮงซิมก็แฮงเอาแล้ว
มันหวานบ่
มันหวานเนี่ยเนาะ บ่ได้ขมกันขมนี่มันจิ้มเป๊ะแล้วแหละ
ว่ามันบ่ผ่าน
เออ บ่ผ่าน ขม เอา นี่ อยู่นั่นยาล้างเหยียบใช่เนาะ
โอ้
ไม่ เอา
ปาด ปาด
เอาปาดซะก่อนพี่น้องผม ซ่อม ซ่อม
โอ้ เขาเจ้ามาพักนี่เนาะ
เนี่ย
มันพอนี่แหละ
มันกินข้าวอยู่นี่
บ่
เออ เอาพี่น้องครับผม หาต่อไปพี่น้องครับผม นี่พี่น้องครับผม
บ่ขมเลยนี่
บ่ขมเลย ไปนะ ไปพู้น มันมีปาด เอาต่อผม โอ้ มาหมู่นี่หลายเลย เนาะ มาหมู่นี่ไคแน่อยู่เลยเนาะ
มันมาหน่อยคน แม่น พี่น้องนี่ มันเลยสนุกเอา มาหน่อยคน แม่น บ่ได้แย่งกัน
เออ คนละคนว่า ห่วย บ่เห็นแย่งกันว่าซั่น บ่ได้แย่งกันเด้พี่น้องครับผม เพราะว่ามัน อันนี้ขมนี่เพราะ ต้องเอาลิ้นแตะเบิ่งดู
แบบนี้ขมบ่นี่
เออ ลองเบิ่งดู ขมบ่ คิดว่าขมนะ อ่ะ
บ่ขมนะ
บ่ขมบ่ เอาเลยซั่น นี่นี่นี่พี่น้องครับผม เอาบ่เบิดตัวนี้
หาบ่คักปานใดเด้
ฮะ คักแล้วเบิดแล้ว ไป โอ้ มันคนมาว่ะ เฮ้ย บ่แม่นเห็ดเผิ้งเขาวะ เห็ดเผิ้งไข่บ่วะ อันนี้นะ อียับ อุ้ย เขาวะ ชุดน้ำบ่
มันบ่เอาเห็ดเขา
ฮะ มา เห็ดเผิ้งคาม
เห็ดเผิ้งคามบ่นี่ เอาเห็ดเผิ้งคามนี่
มา นี่ มีหาเบิ่งหม่องเก่านี่ พี่ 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 พี่
เฮ้ย
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
พี่ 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 ราดพี่ พู้น พู้น โอ้ย พี่ กำลังจีนะ
เป็นจีน้อยๆ มาเอาไหม
เอาไป เอาไป เอาไป
เคลียร์ เคลียร์กับที่มีเลยนี่
อันน่ะ เห็นบ่ โอ้ย แม่นแล้ว
เห็นอยู่บ่ ฮ่าๆ อันนั้นน่ะ ตีนเหยียบ
ฮะ
แล้วสิตีนนี่ก็มีเลยฮะ บ่ พุ้น พุ้น ขวามือ ขวามือ บ่ ลงใต้ เห็นอยู่บ่ อันนี้ <laughs> ปลายมีดนั่นนะ <laughs> แม่นอยู่บ่
แม่น
เออ <laughs> บ่เห็นบ่นั่นนี่ เอ้า <laughs> สร้างว่าเถอะ ดอก ดอก ดอกนี่
เห็ดเผิ้งคามเขาเอิ้น
เฮาบาย เออ เฮาบายแล้วมันสิเป็นอันแหล่ๆ นะ
โอ้ มันแหล่เลยเด้ฮะ
เออ
บายแล้วมันแหล่เลยเด้
มันจะเปลี่ยนสีเด้
เออ
เอามีดจิ้มเอา มีดจิ้มเอา
เอ้ย บายแหล่ๆ เลย
เห็ดเผิ้งคาม ออกมาบายมันจะเป็นสีครามล้นนะ
ตัดตีน ไป มีใส่อีก น้ำเกาะ
เดี๋ยว แม่นบ่นี่
แม่น
เห็ดเผิ้งอันยางอะนะ เป็นยาง อยู่ไส
เด้อ
โอ้ นี่ เห็ดเผิ้ง เอาไหม มา มาเอาไหม สิเก็บให้ โอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งลิ้นน่ะนี่ เห็ดเผิ้งยาง แต่ว่าแซ่บได้หลายๆ
ฮะ
แซ่บเด้
แซ่บบ่
เออ เอา มาตัดเอาตีน เอา มาตัดเอาไหม
ฮะ เอาไม่ให้เจ้าฟังสิ นี่ดิ นี่ดิ เอา
เอาใส่เอา
เหมือนกัน
เอา
เด้อ
ถ้าบายมันสิแหล่เขาดูได้เห็ดอีกจ้า
มันเป็นคาม
เป็นคามเห็ด บ่ได้เอาใส่เนาะ
อันตัดเอาไหมตีน ได้
เต็มเลย
<laughs> เอาไว้ทางหน้าบ่
แต่ถ้าดอกเน่าๆ มันฮะ
เน่าๆ เสียนี่
ใส่อัน
เอาเด้อ เห็ดหยังอันนี้
เออ เอาเลย หั่นแหละ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ แซ่บคือกัน
มันเบิดแล้วแหละ หมดแล้วแหละ เมื่อยปานนี้
เออ เอาเบิดเลย มันจะเห็ดอันบ่ขมดอกไง เผิ้งข้าวก่ำพี่น้องครับผม นี่ เผิ้งข้าวก่ำมาทันวะ แม่นอยู่บ่ดิ จักแม่นบ่แม่นพี่น้องครับผม ฮะ โอ้ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำดอกเดียว โอ้ หน่อยแท้ ดอกเดียวพี่น้องครับผม โอ้ ถ้ามันสิพ้อเห็ดเผิ้งข้าวก็บ่พ้อเทื่อเนาะ เนี่ยพี่น้องครับผม เฮาก็หาเห็ดมาได้พี่น้องครับผม พู้นน่ะ ได้พอแกง โอ้ แกงใหญ่หนึ่ง
โอ้ย แกงใหญ่เด้ พี่น้อง
เอาใส่ถุงมา
เด้อ มากินนำกันเด้อนี่เด้อ
พี่น้องครับผม โอ้ เห็ดเผิ้งไอ้สะออนได้เห็ดเผิ้งได้จัก 10 ดอกนี่ หัวเต็มกระต่าเนาะ พ่อสมบูรณ์เนาะ
เอ้ย
เอาพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ พ่อสมบูรณ์
ครับ
ครับผม ก็สิได้กลับได้เมือแล้วพี่น้องครับผม หาแกงเห็ดตั๋วกิน
เออ แกงเห็ดแหละ กินเห็ด
เอาพี่น้อง
บ่อยากเห็ดละดิพี่น้องเลย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ก็ฝากไว้น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆ แล้วพี่น้องครับผม ให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดเนี่ย คันมักคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ สวัสดีครับผม
ครับ